โอเคอีตรูนะ
กับ
อีตรูรุ่นไหนอ่ะ
ดินเม็ด
ดีแม็ก
ไม่ดินเม็ดนี่ ทิพรายอยู่ธนาคารเม็ดแล้ว อีตุจุดินเม็ด แพลตินัม
แพลตินัมรุ่นไหม
ไม่แพลตอยู่ที่น้ำไม่เบียร์ได้มัน จะได้เก็บไปน้อย เบียร์ไม่ตันแล้ว กินแล้วเดือนนึงกาปันเลือป้อนวางนี้ ลำบากตื่นว่ารวยปึงก้อยแล้ว ไอ้นู่นหนุ่ยดีกอมโยไม้ตักลอนหากกูจะเจอกูเจอได้นะ แหกันรถกันหนึ่งอกเจ็ดเส้นกูมาเจอบางมันกว่าปลาพอง โลกอู้กวางเล่นใจเวอร์บุบ รถมันก็มึงงั้นกูไม่เจอกันกันอกเจ็ดเส้นรถโลโล กูจะเจอสักทีกับรถดีแล้วเต่าดอยอ่ะอ้ออกบาทนี่ ต้มผัดแกงต่อจอมาไรในพริบตากูใครแล้วดิ
ไม่เข้าใจน้อยไอ้บ้านนี้
แรงไอ้เปรตนี่ ให้คำว่ารถดีแต่ก็แรงมาถึงว่ารถคุณภาพเวลาเตือนต้องดาว พอดาวแล้วต้องป้อนแล้วรถดีมึงต้องป้อนไม่ป้อนกุยปัดปลือตั้งอ้อละอ๋อ ก็มันเค็มไม่ปักได้กิน แรงพี่มานั้น
ไอ้นู่นเลย สมมติว่ามึงไปถึงประมาณนครเดชแล้วไกลนาราประเทศถึงทีนี้องค์ราชาละ นำพาไปหาลูกเจ้าถึงราชธิดาทรงรับสั่งว่าเสด็จพี่เพขา
พระเจ้าค่ะ ปักใจพระเจ้าค่ะแรงกับเมีย แล้วก็แรงพันเปลือแรงเจ้ยเจ้ยนี่
เสด็จพี่เพขา
แรงเจ้ยเจ้ย แม่มเล่าได้เท่าไรกำขึ้นเท่าอันในว่าวตัวนี้
เสด็จพี่พูดภาษากลางได้
ได้จ้ะ
เสด็จพี่เพขา
จ้า
เสด็จพี่เป็นผู้ชายชาตรีเสด็จพี่ยิงปืนได้ไหมขา
ยิงได้
พี่ยิงแม่นไหม
ยิงแม่นถ้าไม่แม่นมุดสังก็ยิงโอ้ ช่วยไปเหลือใครไรอยู่ละ หลอกก็ยิงกู
พี่ขา
จ้า
การที่เราจะยิงปืนให้แม่นนี่เราต้องทำไงล่ะขา
คือกรรมวิธีการยิงปืนให้แม่นนี่เราต้องขึ้นนก
ขึ้นนกนี่ขึ้นยังไงให้แม่นล่ะขา
เราเช็คแลรังมันก่อน ว่ารังร้างหรือไม่ นกร้อยตามใจมันแล้ว
พอขึ้นนกแล้วเราทำไงต่อล่ะขา
พอขึ้นนกแล้วก็จัดการเหนียวไก่ ให้กูหอกัน ไอ้ไรอะไรเหนียวไก่ กูต้องใต้ห้องอีกกูแจ้งแจ้งยก ไอ้เราก็จงจง แลกไม่เป็นมึงอันนี้
ทีนี้ไอ้นุ่นมึงยิงปืนได้จริงนะ
ได้ครับ
เก่งต่อไปได้เป็นกว่าใจเพราะคนที่เป็นราชโอรสได้มันต้องยิงปืนเป็น
ครับ
มึงงัดนานแล้วไหมนุ่นยิงปืนอ่ะ
ผมมัดแต่กล้าวจีบเมียเพื่อนนู้นครับ
คนนี้จีบเมียเพื่อนกันเลย
ครับ
ใช่ไปจีบเมียเพื่อนไม่กลัวตกนรกเหรอ
ผมกับโยมมาบ้านผมเคลียร์ได้ก็โอ้ ย่อยออกมาเรียดไหม
มึงไม่กลัวแต่ตกนรกต่อไปคนจีบเมียเพื่อนต้องปีนต้นงิ้ว หนามมันแหลมคม
ไม่พรือ ผมไม่ละตายก็ให้เด็กใส่ขวานไปให้กลางโลงสักเล่ม
ทำไร
ลิดหนามงิ้วผมเนี่ย คิดการใครไปก็
เมียเพื่อนนี่มันหรอย
หรอย จีบเมียเพื่อนนี่หรอย เข้าแค่เมียเพื่อนแล้วผิดกับของเรามันหอมนี่เมียเพื่อน หอมจริง หอมมันอะไรเทเบิ่งว่า หอมมันดินปืนผัวมันนะ ไอ้เปรตนี่พูดไรเป็นลางไส้หอยทุกที ลางสังหรณ์ไอ้เปรต หรือไม่ใช่ลางไส้หอย เมียเพื่อนนี่ไปปรำสนุกก็ที่เขาห้ามคือที่นา มันรวมอยู่ด้วย เมียเองงานยังน่ะไปยุ่งไรเมียเพื่อน เมียเราไม่หรอย เครื่องไม่แรง กินแต่มันแต่ว่าไม่ใคร่วิ่ง เมียเพื่อนน่ากบแล้ววะ เฮ้ เวลาไปนอนกับเมียเพื่อนมันลุ้นเนี่ย ยังลุ้นจริง ลุ้นว่าแลฟุตบอลล่ะ ลุ้นว่าเขายิงป่าดอย ยิงลูกเข้าตู ยิงกูนี่ ยิงลูกใช่ ยิงปอมมันนั่นนะ อันเนอะ เก่งก็โยโบลอีตายเมียน้อยอย่างกัน
พอไอ้เนี่ยหนูยังเมียน้อยกันน่ะนี่
อ๋อ มาธรรมดาไปแล้ว ยกสังคมนิยมไม่เมียน้อยเฉยแต่ มึงเงินเหวยแย่ เพื่อนอยากให้แย่ พอนี้แหละลงรูเดิมมัน ก็กุมพอเพียงเนอะ คนเราตามพระดำรัสในหลวงว่าพอเพียงได้ทุกเรื่อง ไม่ใช่เท่าแต่เรื่องทำเกษตร เรื่องเมียหาแบบพอเพียงก็ได้ เกิดลูกให้พอเพียงได้ เมียพอเพียง กินข้าวพอเพียง นอนหลับพอเพียงพอ เนี่ยนโยบาย แต่บ้านเราไม่กล้ารู้จักพอเพียงกัน เหมือนมึงหาเมียน้อยเนี่ยแหละ จนนี่ตายโหงหาเมียน้อย อ๋อ ไม่เกี่ยว ไม่ใช่หา กูไม่หาเมียน้อยก็ใช่กูรวยขึ้นนี่ มึง